สบายดีตอนเช้าพี่น้องมา่สิทุกคนเลยเด้อมเนกะเมสิได้กับสิพาพี่พาน้องไปเอาพักพี่เด็กมาอมไปกับบราร์ไปเพื่อียไปกับเม่น้องโชคเพื่อนพี่น้องคือบ้านน้องสาวเมสิบได้เองพี่น้องพอสิได้เพิ่งกับบารด้มาเพื่อนจ็บทองพี่น้องแต่งวานนี้พี่น้องเอ้บ่าวสิได้กับข้าอาน้องเพราะว่ามันเด็ดไปเยี่มห้างนะพี่น้องเป็นอยู่เพื่อนอาน้องพี่น้องเมสิได้กับเขาขอบคุณด้หลายเนาะท,ท,ที่ตามครับชม่มเมสิได บว่าสิอยู่ฝั่งลาหรืออยู่ฝั่งไทยวาอยู่ต่างประเทศเนาะแม่สิได้ก็ขอขอบคุณไดหลายอย่าลืมกดไลด์กดแชร์ส่งแม่สิได้พี่น้องไะลุ้นน้ำกันบาสิได้บ่พักทีเล็กมาเนี่ะพี่น้องว่าน้องสาวแม่สิได้เองพี่น้องคือเ่าแม่น้องสุขพนไะลุ้นน้ำกันบาสิได้น้องพักทีเล็กงอนงามงามพี่น้องว้ายคยฟุตเตียสีถึงอยู่บนนอหนี่เนาะงอนงามเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ผลทนตะโต๊อ้อมเนี่ยมันจืดใบพี่น้องขอ,ขอกระซิเก็บเอาก้อนมาดนึ่พี่น้องครับคุณเก็บอยู่คุณพี่น้องเลยกันเก็บพักขี้เล็กก้อนพี่น้องเปิองสาวเพิ่นขึ้นพี่น้องขอขึ้นบานะ่าไร่นักฆ่าทองพุ้งพี่น้อง,ง,อง,งเ,เลยเนปะ<อ>็นไรทองได้ยังไงว้าวเพี่ย่เลยเนาะยากแค่ไหนนะเนาะก็ขี้เล็กงามแบดนะี้เนาะงามขนาดพี่น้องไม่ต่อยแบบไง แกงนี่แซ่บเลแซ่บคื้เก่าพี่น้องแซ่บคื้เก่าหนอ่ะเอาอยู่รุมเอาเฮ้ยมาชิไปไล่มาสิไคเด้ข้าวน้องมันแดด

มีสิได้กินอ้อมพักเด็กอ้อมเสบเสบเสบคือเก่าล่ะเฮ็ดเสบมันต้องเสบพี่น้องเอ้ยเนาะอันที่เสบก็คือปลาเด็กเป็นงวดอันเด็ดพี่น้องเฮงามพี่น้องไก่งามย่อนขนขนงามย่อนแตงแตงเดีวก็งามขนปากแวงแตงไรก็บองงามหรอกเนาะห่วยขันแตงกับมันก็งามคือกันเนาะพี่น้องเนาะคนเฮา ขําบ่แต่งเฮ็ดจังได๋มันสิงามอยากให้งามก็แต่งเอาสิได้ก็แต่งเอาแม้สิได๋สิบ่ได้แต่งนะพี่น้องเห็นบ่บ่งามนี่บ่งามหน้าแต่งามใจเด้อพี่น้องเด้อฮ่วยมันต้องงามทั้ง2อย่างพ่นบ่ดสิกําลังตรงเนาะบ่กับฝนมันก็บ่ตกมันจะเด็ดแน่เนาะมันตกนี่แหงามนี่ อไรเด้อพ้นชิต๊งอตกลงมาเนี่ยเป็นยังหือกันย่อยซะซาอยู่พี่น้องมันแดนแห้งนะโคว่าเป็นยังสายดุยพี่น้องดุยได้ทุกอย่างพี่น้องเ้ยโอ้สายดุยสายดุยมต้อง่วงพี่น้องสายดุยสายมันอันนี้สายดุยอันนั้นสายมันอยู่เรื่อนแต่ว่าอันนี้สายสู่แล้วพี่น้องเลย สูไรทุกแหวนพี่น้องนั่นโซ่สูได้ทุกแบวนเลยซูไปเวดเนาะแมนไทำมาสูริสไรกินพี่น้องทำมาสูเนาะสูมัดูยางน้่อนเฮเตเฮตนพี่นงเอ้ฮเ้เต้เเต้้เฮเ้เ เอาแต่โตงามๆโอ้มองวานเพื่อนอาย่วุ่นพี่น้องมันนี้เพื่อนด้โอกาสม้วนพี่น้องเอ้ยพี่น้องงามอดนะีนั่นเนี่ยพักกี่เล็กนะั่นงามอันดีงามอร่อยนี่สุดที่ของเสพคือพักกี่เล็กเด้อพี่น้อง ngâm thế ngâm ba nhìn đi ngâm ở đồ đái cốt đấy phi nong ơi mình xin cái cốt đi ở đấy nè nhìn phi ngâm thằng khi lại bốn cân đẹp phi thật xin ngâm bớt một hoài Hãy subscribe cho kênh พี่น้องงามมาดีนะงามมาดีงามอ่า罗งามโพดงามพังงามมาดี อนพี่น้องเลยในร้ายเลยพี่น้องนี่ต้นนี่ก็เต็มกระตาเลยพี่น้องหักทะาละเมือพี่น้องเลยสิไปเอาใบตองเดี๋ยวห่อกระตุ่มขึ้นเฮอนลงสาพี่น้องเมื่อสองคำคอยก็มาหยอดโก้ใบตองนะพี่น้องคอยขึ้นโก้ใบตองก่อนบัดนี้ห้าอยู่เมื่อพี่น้องอยากินเขาแห้งแลวบัดนี้มันตะเป็นเทียงแล้วตง

hai đây tôi tiạ, ôi, nó nhắn nó phi mẹ nó chóc có thayn phi nó. có tiền luôn đây, ôy, wow, ơ, anh đang จังสิแล้วโอ้ยไปต้องกะบบอยากห้่มไรพี่น้องเพราะว่าย่มเลยขนาดกะไลซลสมีหละตัวนั้นอีกตัวมันผลหมห้ามไม่ตรงก็บเรื่องมงามมันล้มมันนะอันกาดนันอีก เพิ่งคบคน่ต้องมาหฮมกันพี่น้องจีนั่งโสย์นะมาเอาใบตองเพื่อว่ามาเอาใบตองเมื่อคืนเพื่อนแม่น้องกีบพ,พี่น้องเพื่อนไหม่ืเพื่อนไหมเพื่อนไหมพี่น้นนองเมสซีไล่ก็ดีใจหลายหลายน้ำน้องพี่น้องเอ,อ้ยเพราะว่าที่เห็นน้องไรนะนะ เพราะว่าแม่สิไลลูกใหญ่ายไนแล้วพี่น้องแตสีสบายตอนนี้ยังน้อยพ่อมก็ร่างกินโอ้ชั้นนี้พ่อมก็ร่างกินด้วยชั้นนี้เลยแม่นแล้เออยังไงยังน้อยอัพ่อมพอดีกินนอชั้นนี้แม่พนพ่อมเข่าหัวชนเแ็่จ,จังไรสัน้นแม่สีไปไล่ไลยลูกละให้พี่น้องแตกออกแตกออกพี่น้องเลย แต่ก็คือใครจะสีเใ็ดจังไหนเนาะเอาขี้คุกับพ่อแล้วพี่น้องเอ้ยอยากไรไม่ยิงพี่น้องสมบังติในี่เป็นอย่งางเนาะขอเอาไม่ยิงมคุณนึงกับพ่อแล้วพี่น้องเอ้ยกายนั่นได้สามสายเด็ดดิ

โกเมนมีดมันอยากถนัดไปไหนน้องพี่น้องนะมาตัวเอาเที่ยวนะวูอืมใบเงี้ยใคขายอืมเอาเนื้อเลือกเอาอะไรซอยได้เลยพี่น้อง เอยกระซิปไปดแดดต่วันนี้แดบแต่เอาไปใช่กระสอบเมื่อพี่น้องแดบไปตรงโอ้ยเห็นเห็นแดบไปตรงนี่กินฮอดข้าวแต่เป็นผู้สาวพี่น้องนี่ข้าวเป็นผู้สาวคุดมีเลยเนาะเมสีไรเคยขายไปตรงพี่น้องแต่เ,เป็นสาวหาไปตรงน้องขายตลาดพี่น้อง เป็นยาหนอกเป็นยานั่งเป็นพักกระโลนพี่น้องอาซีบลักๆก,ก็คือขายยานั่งเลยพี่น้องอาซีบเมสซิไปไล่เด้อพี่น้องนั่นข้าวเป็นผ้เชา้าเนาะโอ้ยหาเครื่องขายพี่น้องมว้วนเทไรพี่น้องเอ้ยวันนี้นี่พ่อเลยมาอยู่บ้านเบี้ยงเดี๋ยวโบนขายอย่างพี่น้องนี่ติดเห็ดเผือกเห็ดมันเห็ดหน้าพี่น้องเอ้ย ได้ลูกแต่ก็ไ่ได้ขายเด้อเนาะได้ลูกได้เต้าเดดเดดจังไงเจ้าเดดคอยสียเดดจังซี่แล้วคอยเดดจังซี่จังซี่จังซี่เดดไปต้องจังซี่พี่น้องเดดจังซี่เดดพี่น้องขัดตีเป็นแหนบกับแหนบหนึ่งซิปพันกีบได้ไหมพี่น้องขัดแหนบหนึ่งซิปพันกี่ปะพี่น้องเป็นเงินไทยไรตัวไหนซิเป็นซิปพันกีบเป็นเงินไทยกับสีอยู่ประมาณ ถ้าหว,วานบอถ้าหวานแล้วนี่เดบแบบนี้พี่น้องเอ,อ้ยเราจะเดบขายคันเมสิีได้กินฮอดอดีพี่น้องใครมาเอาไปตองเมสิีได้เคยขายไปตองพี่น้องเอ,อ้ยอนนี้ก็เดบเรียบ,บเลยเดบพี่น้องเสียเอากระสอบใส่เอาเมื่ออะไรพี่น้องย่างเมื่ออะไรวันนี้มันฮอนแดดแห้งแล้วอันนี้ก็คือว่าบนอยู่รุมหมันพี่น้องเส่กระสอบ กะตาแล้วเอาไข่มดแดงพี่น้องอึอ่ะบ่แม่นไข่มดแดงต้อยน้ำหนองสาวพี่น้องคือว่าแม่น้องโชคเพิ่นพุ่นต้อยบ่ไผก็ใส่กระสอบได้แล้วพี่น้องแม้สิไดก็สิเมื่อก่อนบัดนี้เมื่อพบกันแต่เฮือนพ่นมาฮอดเฮือนน่ะพี่น้องเอ้ยบตองาคือบาเฮอน้องสาวเอาเมื่อพุ่นเมื่อเฮือนแม่น้องคิดพี่น้อง กะสีหูดคีเด็กอ้อมเลยพี่น้องเอ้บันี้เอาเอาอาอ้าออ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 เอ มันเด่นแห้งโอ้เมฆมันจะเสีือ <c oughs> ต้นนี่กะเมฆสีได้พักขี้เล็กกะเดว้วพี่น้องเลยขอกะสิไปล้างหน่อก็เชียอ๋อไมให้มันจืดก่อนพี่น้องล้างขี้เล็กก่อนพี่น้องกันห้าบล้างกะขี้พุน่นนะนะพี่น้องล้างัขี้เล็กก็จนจิงน้อย ก็เด็บเต้จะตาพี่น um, ้องบาดมันุบไร้ไไรเยียมพี่น้องก็อับัต้ันอันเื่มเลยเนาะกกบจมกต้มจืดก้อนพี่น้องเขาจะดสีออมมันอย่างสีบวคมสีไรสีออมเชนางงัวพี่น้อง พอกับซีเจี้ก้นเลยพี่น้องเอ้ยนังง้อเพราะว่าเอาว่านเห็นนะพี่น้องใส่อ้อมขี้เล็กพอดีเลยจีที่ไว้ทาขี้เล็กอ้อมพี่น้องจีไหวเด็กอะเอาไปแช่น้ำเด็กก็สิมะคูใส่อ้อมขี้เล็กใส่หนังพร้อมใส่สีมันพร้อมพี่น้อง น้องนังมันก็ะออมาพี่น้องเลยขอกรสิมาเซย์เสนอเซย์เสนอก่อนพี่น้องเลยน้องทำมันอันนั้นคุยก่อนข้าจังสีคูดนะนะเซยไปก่อนจังน้อยเอาสิมาใส่กับอ้อมขี้เด็กกันนะเอาว่าสิบไลเพิ่งจะโชยได้เลยพี่น้องเลย กันอยากกิน้าวแห้งนะกุ่มมีน้ำก้นพี่น้องสีงแดงเลยนะงนานเลยพอสีแดงนบ่นี่เพราะออว่าอมขเลกบาสิได้เห็ดโบเบอาา่กนพี่น้องยินกน โตพี่น้องพอดีกินพี่น้องเลยปัน,น้ำออกไไก่อนไม้เหล่อก็พี่น้อง้อมกี่เล็กอีเดียวพี่น้องของโฟมแมสซีไม่ได้กิน้องพี่ชู ちなみに、私はなんと、あコンピ ช่วยนางก็พี่น้อยนางที่คอยคุดดังจะช่วยใส่ ่หัดไปเร็วได้เส้นหน่อยเส้นหน่อยเส,เสเย้นไดเส้นไดชิลนังพี่น้ะงอเาื่อมสักกันเลยขวานมันอ่อนนะนะ khai nhoi phía đông Ăn đi hôn nào đâu Khoa cà bông này Khoa đen này phía đông ơi Cứ đây tôi cầm nóng chào nó phân đen nó hay hả ná ừ, à Ôi, à ก่อนพี่น้องเซฟ น้องครันการตันเพี่งนพี่น้อง กินเขาได้แล้วเขามีพี่น้องเลยเมสซิ่ย์ได้กับเขอเขาคุณหลายๆเนาะท,ที่ติดตามช่องเมสิได้โอ่าสิอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่ฝั่งไทยว่าอยู่ต่างประเทศเนะาะเมสซิ่ได้กับเขอเขาคุณหลายๆอย่าลืมก็ได้ก็แชร์ช่องเมสิได้เลยเด้อพี่น้องพอมีกําลังใจให้คลิปต่อไปนะพี่น้องคลิปเนี่ก็ว่าจะมีคลิปนาพรากับแม่เนาะพี่น้องนะ